ข่าวสารเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับลูกจ้างเฮม39เฮนะครับกับประกันสังคมที่จะมีการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับจาก800บาทเป็น 1,000 บาทนะครับใน ปีหน้านะครับในวันที่1มกราคม2568นะครับเริ่มต้นปีเลยนะครับหลายท่านบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นข่าวสารจากประกันสังคมเลยไหนข่าวมาจากไหนนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าข่าวเพิ่งออกมานะครับคณะกรรมการประกันสังคมนะครับได้มีความเห็นนะครับที่จะอนุมัติปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับจากเดิมที่เราได้รับ800บาทนะครับจะได้รับเพิ่มเป็น 1,000 บาทเพิ่ม200บาทเนาะเพิ่มเป็น 1,000 บาทนะครับได้กันทุกคนเลยนะซึ่งเงื่อนไขเดิมยังเป็นคุณสมบัติเดิมก็คืออายุตั้งแต่นะครับ อายุตั้งแต่0ถึง6ปีนะครับคือไม่เกิน6ขวบนั่นเองก็จะได้รับทุกคนโดยคาดหวังนะครับว่าการปรับเพิ่มนี้จะช่วยนะครับ รับนะภาระนะครับ จะช่วยเป็นการคลี่คลายภาระจาก นะครับทุกๆท่านนะที่มีบุตรหลานได้แล้วก็จะช่วย เงินส่วนนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะถามว่าเยอะไหมก็200บาทนะครับเพิ่ม200บาทต่อเดือนก็200คูณ12นะครับ200คูณ12ก็น่าจะ 2,400 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ บางคนบอกว่าไม่เชื่อนะครับ เพราะนั้นผมก็เลยเอาคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอนของคณะกรรมการประกันสังคมมาให้ดูกันนะครับจากไทย PBS นะครับไทย PBS ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
นะครับ ก็จะมีประเด็นเรื่องการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33 39 ซึ่งเดิมได้อยู่ที่800 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ที่ประชุมก็มีมติโดยเอกฉันท์นะครับว่า สามารถเพิ่มเงินจาก800 บาทต่อเดือนให้กลายเป็น 1,000 บาทต่อเดือนได้ทันทีนะครับ เพราะว่า
นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วตัว เอกสารเนี่ยนะครับ ตัวประกาศใช้เนี่ยเขาจะไปประกาศใช้ประมาณวันที่1นะครับมกราคม2568นะครับเดี๋ยวคงจะมีประกาศรายละเอียดออกมาจากประกันสังคมนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้วว่ามีการปรับเพิ่มแน่นอนนะครับแล้วก็ คณะกรรมการมีการนะครับ ลงความเห็นแล้วเดี๋ยวรอตัวกฤษฎีกานะครับออกมาอีกทีหนึ่งนะตัวพรบปรับร่างเนี่ยร่างพรบเนี่ยนะครับ ปรับ ออกมาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เฮกันได้แล้วนะถือว่าเฮกันได้แล้วอันนี้ไม่มีการปรับ อะไรไปกว่านี้แล้วล่ะนะครับ นะแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราคงมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับสำหรับใครที่มีลูกนะก็200บาทน่าจะพอช่วยได้นะคือมันตลอด6ปีอ่ะ มันดูไม่เยอะเท่าหรอกแต่มันก็เยอะกว่าเมื่อก่อนนะมันก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับอย่างน้อยได้ช่วยเพิ่มมานะครับเดือนละ200บาทนะครับ ปีหนึ่งก็ 2,400 บาทนะครับโดยประมาณนะ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา39นะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี65นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 39 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ และ ที่ขาดไม่ได้นะครับเตือนภัยหน่อยสำหรับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะคนวัยเกษียณคนที่ได้รับบำนาญนะครับชราภาพต่างๆซึ่งแน่นอนล่ะคนเหล่านี้มีเงินเก็บนะครับมีเงินเก็บรองลังนะครับอยู่แล้วก็ต้องฝากเตือนกันหน่อยว่าเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเรานะครับในวัยชราของเรา คิดให้ดีนะครับก่อนไปเชื่อใครมันจะมีพวกมิจฉาชีพพยายามโทรหาคุณนะครับซึ่งอยู่ในวัยเกษียณวัยที่มีเงินเก็บมากมายนะครับแล้วก็ วัยที่ไม่ทันโลกนะโทรมาบอกว่าคุณมี ความเกี่ยวข้องพัวพันกับบัญชีม้าพัวพันกับยาเสพติดมีบัญชีต้องสงสัยนะครับทางเราขอตรวจสอบบัญชีคุณโดยโอนเงินนะครับทั้งหมดมาตรวจสอบถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นมุกคลาสสิกในลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อฟังดังนั้นแล้วให้คุณรีบวางสายทันทีอย่าเชื่อนะครับมันส่งอะไรมาส่งเป็นลิงก์ส่งเป็น SMS นะครับให้ ปิดทันทีอย่าคลิกนะครับไม่เชื่อไม่คลิกแล้วถ้ามันให้โอนนะครับไม่ว่าจะเป็น QR code ต่างๆให้คุณสแกนนะครับห้ามสแกนห้ามโอนให้กับมันนะครับ คุณเงินของคุณก็จะปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านั้นที่จ้องจะเล่นงานผู้สูงอายุอย่างพวกคุณนะครับก็ฝากเตือนภัยกันหน่อยว่าตอนนี้คนสูงอายุนะครับโดนกันเยอะแล้วก็ระบาดเสียเงินเสียทองไปมากมายแล้วเงินเหล่านั้นไม่สามารถที่จะหากลับมาทดแทนได้อีกแล้วเพราะเราเกษียณแล้วนั่นเองนะครับฝากกันเอาไว้หน่อยนะครับ